ก็จากตอนแรกนะครับ ที่ผมตะกี้ที่รื้อนะ รื้อขอนไม้ออก แล้ว ไอ้ตรงนี้มันถล่มนะผมก็เลย รื้อออกไปเลยไอ้ตรงเนี้ย พฤติกรรมตอนนี้ของเขานะครับ เป็นนักก่อสร้างนะ ก็คือเขาพยายามเอาหิน อะไรเนี่ยอะไรสักอย่างไอ้เบาๆอ่ะสีขาวอ่ะที่เขาไว้ปลูกต้นไม้อ่ะ เนี่ยเขาพยายามเอาหินเอาดิน เอา ถ่านไม้ เนี่ย เขาพยายามเอาออกมานะ เพื่อจะมาปิดทางปากตรงนี้นะ ปิดให้มันทึบนะครับ เป็นช่างก่อสร้างแล้วนะ เนี่ยอันนี้เอาถ่านแบบที่ผมทุบให้มันละเอียดนะ นี่เอาเริ่มมาต่อแล้ว คนที่เลี้ยงนะครับถึงจะได้เห็นนะครับ แต่ผมไม่งกนะครับผมให้คุณดูด้วยนะ เดี๋ยวลองซูมนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หลังจากนี้ผมก็จะไม่รื้อแล้วนะครับ ก็เป็นแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะ เราจะไม่พยายามไม่กวนเขาดีกว่า เขาจะได้มีความสุขนะครับอยู่แบบมีความสุข ก็จะมีตัวอื่นที่เดินรอบๆรอบๆนะนี่เห็นซากอันนี้หนอนนกแหละอันนี้หนอนนกนะ เห็นไหมครับ ซากหนอนนกที่กินหมดแล้วนะ กินเสร็จแล้วก็เขาจะเอามาทิ้งตรงนี้นะ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ เมื่อวานให้ไป2ตัวนะจูคุณ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำนะ จะทำการเติมน้ำให้มันเหมือน มีน้ำหน่อยนะเผื่อเขาหิวเขาก็จะมากินตรงนี้ผมใช้เป็นน้ำกินนะครับ ผมใช้เป็นน้ำกินนะ เติมเลยดีกว่า ที่ผมใส่ทรายลงไปด้วยเนี่ยเพื่อ คือกลัวเขาจมน้ำนะ ไม่อยากให้เขา ตายนะ เราก็ ทำ เท่าที่เรารู้ว่ามดมันไม่ชอบน้ำนะครับ เพราะว่ามันจมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสักพักนะกันนะครับ ดูเขาสร้าง น่าจะเรียนก่อสร้างมานะครับ เติมน้ำไปมีมด มาสำรวจด้วยนะ ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยที่วิ่งอยู่ด้านซ้ายมือตะกี้ไปสำรวจ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมก็อุตส่าห์ไปเอาต้นไม้ที่เขาเรียกอะไร ต้นไม้อะ ที่มันอยู่ตาม ขอบขอบปูนอะที่มันอยู่แทรกแรกอะผมก็ดึงมานะ ที่จริงอยากได้ มอสที่มันอยู่บนหน้าทางเดินอะ พวกตัวหนอนอะมันจะมี มอสสีเขียวอยู่ตรงเหมือนในตัวเนี้ย เนี่ยวันนี้ผมเอามาได้หน่อยเดียวเนี่ยเห็นไหม เขียวๆเนี่ยตรงพื้น เนี่ยมาสำรวจนะครับสำรวจบ่อน้ำนะ ผมว่าใบไม้มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ ดูช่างก่อสร้างของเราต่อนะครับ กี้ผมเห็นไอเดียดีๆนะของเมืองนอกนะ เขาทำเป็น การ์เด้นเขาเรียกอะไรนะ สวนจัดสวนเหมือนสวนถาด นะครับแล้วก็ มีถาดข้างนอกเป็นใส่น้ำไว้ไม่ให้มดหนีออกไป แล้วก็ถาดด้านในก็ เหมือนเอาอ่างบัวมาทำเป็น จัดสวนเล็กๆอ่ะ ก็เรียกสวนถาดอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ก็จะมีก้อนหินมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมว่าจะทำอยู่นะ คืออยากจะทำนะแล้วก็ เลี้ยงอะไรต้นไม้อะไรนะ ต้นอะไรอ่ะ ต้นบอนไซป่ะบอนไซเลี้ยงบอนไซนะ แล้วก็ ใส่ปูพื้น หา พวกหญ้า จากของธรรมชาติเอามาตกแต่งนะ คิดอย่าทำอย่างนั้นอยู่นะ แล้วก็ไปเลี้ยงหน้าบ้านนะ เอาไปเลี้ยงที่หน้าบ้านนะแล้วก็ไม่รู้จะมีอันตรายอะไรป่ะ เนี่ย ดูเขาเริ่มก่อสร้างจนจะปิดปากทางแล้วนะ อะไรลูก
เปล่าครับ มาดูเฉยๆครับ
นี่ ลูกชายมาดูนะ นี่เป็น กล่องมด ที่ลูกชายเรียนไปด้วยแล้วก็ดู มดเลี้ยงมดไปด้วยนะ <coughs> คือเขาไม่ได้เลี้ยงหรอกเขาแค่ดู
ดูใครตา
พฤติกรรมของเขาที่ออกเดินออกมาเดินเล่นเดินรอบๆเรียนไปด้วยออนไลน์ นะมันก็
ดูบ้าง
ดูไหม ดูเพลินไหม
ดู เพลินมากเลยครับ
เดี๋ยวป้าจะทำเป็นอีกแบบหนึ่ง
จริงๆน่าเห็นไอ้น้ำมันก็เปิดออก
มัน ตะกี้ เห็นมันมีไอ้น้ำเกาะอยู่ป้าก็เลยต้อง มาดูมันแล้วก็ไปดูตะกี้จับไอ้เขาเรียกอะไรนะจิ้งหรีดตัวใหญ่อะตัวขนาดเนี้ยเท่านิ้วโป้ง จับมาจากที่ตลาดนัดแล้วก็มาปล่อย
อ๋อ ให้มันกิน
แล้วพอป้าไปหยิบไอ้ power bank มาชาร์จแบต หายที่ไหนได้เข้าไปอยู่ข้างในนี้ป้าเปิดขอนไม้ขึ้นมาแล้วมันไอ้นี่มันถล่ม มันก็กำลังสร้างใหม่อยู่ เห็นไหม
เหมือนวัดที่พังแล้วกำลังบูรณะใหม่ สุดยอด
สุดยอดนะ
แล้วข้างใต้มัน เห็นข้างใต้
ไม่ได้โอ้ลองถ่ายอันนี้ให้ป้าหน่อย อยากจะให้เขาดูอย่าเอามือบัง นี่อยากให้เขาดูกัน มันจะท้อนเปล่าต้องเอียงหน่อย เห็นไหมเห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาขุดรูขุดหลุม
ไอ้ปลามันสูงมันสูง
เนี่ย เห็นปะมองเห็นใช่ไหม
เห็นจิ้งหรีดเห็นจิ้งหรีดเห็นจิ้งหรีด
เฮ้ยจิ้งหรีดลงไปข้างล่างเหรอโอ
จิ้งหรีดลงมาข้างล่างละ
้ พอเราเมื่อยหนัก <laughs> พอก่อน โอ้ลูกชายมาพอดีนะก็ได้ดูกันนะครับ ก็ กำลังให้เขาดูอันนี้อยู่ ให้เขาดูกำลังก่อสร้าง ก็รังนี้ก็น่าจะถาวร อยู่แบบนี้ถาวร
จนว่ารังมันจะเต็ม
ก็เดี๋ยวร อมัน เขาเรียกอะไรมีมดมากกว่านี้นะก็อาจจะขยับขยาย แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ์เด้นเล็กๆเป็นเขาเรียก สวนถาดเล็กๆเอาไว้เลี้ยงไอ้สี่ อีกสองรังนั้นน่ะ เดี๋ยวทำเล็กๆ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็2คลิปละ <laughs> ถ้าเห็นอะไรดีๆก็จะแอบถ่ายมาให้อีกนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ